สวัสดีครับ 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 พบกับ Extra Time นะครับ ผมบางมีนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเช่นเคยนะครับ เพราะเวลาของผมคือฟุตบอล เมื่อคืนก็สนุกกันเลยนะครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมออินเตอร์มิลาน 3-3 โอ้โห ทีมรองอย่างอินเตอร์ก็หวานเจี๊ยบดิครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มโครงการ 3 โครงการ 4 ก็win win win กันทั้งนั้นครับ โอ้โห สนุกสุดมันกันไปเลยครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มที่มีให้มากกว่ากลุ่ม ก็ปัดซ้ายหน้าช่องได้เลยนะครับ พบกันช่วงกลางสัปดาห์วันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคมนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้ได้ชมได้เชียร์กันหลากหลายคู่เลยนะครับ ฟุตบอล UEFA Europa League เรอัลเบติสเจอกับโรม่า เขียวขาวผู้รุ่งโรจน์จะเปิดรังเอสตาดิโอ เบนิโต บียามาริน รับการมาเยือนของหมาป่าแห่งกรุงโรมนะครับ เจ้าบ้านอย่างเบติสทำผลงานในรอบที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ เพราะลงเล่นไปแล้ว 3 นัดเป็นการชนะรวดทั้ง 3 นัดเลย ขณะทีมเยือนอย่างโรม่านั้นทำผลงานได้ไม่ดีนักนะครับ เพราะลงไปแล้วถึง 3 นัด ชนะเพียงแค่ 1 แพ้ไปถึง 2 เกมด้วยกัน และเกมนี้นะครับโรม่าพวกเขาจะได้บุกมาเยือนทีมเจ้าบ้านอย่างเบติสที่มองว่าไม่หมูแน่นอนครับ เพราะเจอกันมาในนัดแรกเป็นโรม่าเองที่แพ้คาบ้านให้กับเรอัลเบติสและนัดนี้ต้องบุกมาเป็นทีมเยือน มองดูแล้วหนักกว่าเดิมแน่นอนครับ มาดูสภาพความพร้อมของเรอัลเบติสกันหน่อย คาดว่าจะวางกานาเนสเฟกีคอยทำเกมสนับสนุน หัวหอกตัวเป้าอย่างโจเซ่นะครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างโรม่านะครับ จะขาดการใช้งานตัวหลักๆ อย่างจีนี่แวนนาดุมและเปาโลดิบาล่านะครับ ส่วนโค้ชอย่างโจเซ่มูรินโญ่นั้นจะวางแทมมี่อับราฮัม เอลชาลาวีคอยปั้นเกมให้กับเบลติที่ลงล่าตาไข่ในเกมนี้ครับ ดูจากฟอร์มและสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแล้ว โรม่าเป็นรองค่อนข้างมากนะครับ ยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านของเบติสแล้ว เจ้าบ้านยิ่งมีความมั่นใจ แต่โค้ชต้องมีไม้เด็ดไม้ขาดไว้ใช้สู้กับเจ้าบ้านแน่นอนครับ และวันนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมเลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งผมขออยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างกรุงโรม ขอเป็นเจ้าชายหมาป่า 1 วันครับสำหรับใครที่ผ่านมารบกวนฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไป และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปด้วยนะครั